ต้อนรับเข้าสู่ช่องBosChooครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยวันนี้เราอยู่กับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคือเว็บไซต์ที่รวมเกมเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้นะครับแต่ละเกมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแปลกๆนะครับคล้ายๆกับเกมอินดี้นะครับมีดีไซน์ของเกมที่แตกต่างจากเกมทั่วไปที่เราเคยเล่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองเล่นสักเกมสองเกมนะครับในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า neal.fun นะครับแต่ละเกมเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับและในซีรีส์นี้เราจะตั้งชื่อไปเลยว่า neal.fun นะครับเราจะมารีวิวทุกๆเกมที่อยู่ในนี้เลยนะครับบางอันอาจจะไม่ใช่เกมนะแต่ว่าเราก็จะรีวิวให้หมดเลยนะครับเอาจริงๆผมเคยเห็น youtuber บางคนเล่นบางเกมมาแล้วนะครับอย่างเช่นไอ้ Draw a Perfect Circle เนี่ยแต่ผมก็ยังยังไม่มั่นใจว่ากติกามันคืออะไรเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เริ่มที่ Draw a Perfect Circle ก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณสามารถวาดวงกลมได้อย่าง perfect ได้หรือเปล่าก็คือกลมที่มันกลมดิกเลยเหรอเอาว่าสักสักห้าครั้งละกันเออเราจะไม่แบบใช้เวลาให้มันพร่ำเพรื่อกับเกมที่แค่วาดวงกลมนะครับเอาละ เริ่ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือผมเอาเอาอย่างนี้สักเก้าสิบห้าได้ไหมมันจะกลมได้แบบเก้าสิบห้าไหมเอาละเดี๋ยวเราลองดูเลยครับถ้าสมมติว่ากันนี้นะอ๋อเล็กไป <laughs> โอเคโอเคโอเค โอ้เชียเชียเชีย too slow <laughs> too slow โอเค มันจะกลมไม่ได้จริงเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้กลม <laughs> ไม่ ไม่กลม หกสิบเก้าจุดสี่โอ้มันมันน้อยมากเลยอ่ะเอาใหม่นะครับเก่งเก่งอยู่เก่งอยู่เฮ้ยทำไมมันออกข้างตลอดเลยวะ มันไม่ควรที่จะออกข้างขนาดนี้นะเอาใหม่ เก้าสิบผมอยากจะได้เก้าสิบห้าจะได้หรือเปล่าเก้าสิบห้านี่มันค่อนข้างที่จะยากนะเดี๋ยวเราลองลองวัดวัดแบบวัดตำแหน่งถ้าสมมติว่ากลมให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะกลมไหมวะ <laughs> เราต้องวัดอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยซืบ ผมว่านะ ห้ารอบเนี่ยคงจะไม่มีจริงแล้วแหละ แปดสิบห้ามันยังไม่กลมอีกเหรอ เมื่อกี้มันก็กลมอยู่นะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายอันนี้รอบสุดท้ายจริงๆ โอเค เฮ้ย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  เก้าสิบห้าจุดสอง มองมองไปมันก็ไม่กลมนะแต่ว่าผมคิดว่า เก้าสิบห้าจุดสอง น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่พอที่จะรับได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันดีกว่า Asteroid Launcher มันหมายถึงแบบปล่อยอุกกาบาตตกโลกอย่างเงี้ยเหรอ Stone Asteroid Carbon Asteroid Comet Comet คืออะไรวะตกในประเทศกูเลยละกันไหนว่าประเทศไทยอยู่ไหนวะเดี๋ยวเราลองซูมเอาออกมาก่อนนะครับ ประเทศไทยแหลมๆเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออตกในประเทศไทยแล้วตกบ้านกูเลยละกัน เออสมุทรปราการอยู่ไหนวะ สมุทรปราการ สมุทรปราการ บางบ่อ บางพลี เออ นี่ตบบางพลีเลยเดี๋ยวบ้านกูอยู่บางพลี เอาละอืมเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าร้อย เมตร speed อ่ะเอาเอาแบบที่เขาให้มาก่อนแล้วกันเนาะ select an impact location เอ่อตรงนี้แหละ ตกตรงนี้เลยฟิวห้าร้อย เมตรนี่คือเล็กมากเลยนะ แล้วก็จำนวนคนตายที่คาดการณ์เนี่ย สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คน นั่นคือรวมถึงไอ้บอสด้วยอย่างแน่นอน ตรงนี้นี่จะกลายเป็นหลุมไปเลยนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้คือหลุมนะครับ แล้วก็ the crater is เอ่อสี่ร้อยเก้าสิบหก เมตร deep หมายถึงว่าหลุมเนี่ยจะลึกลงไป สี่ร้อยเก้าสิบหก เมตร ซึ่งครึ่งกิโลนี่ลึกมากเลยนะ Your asteroid impact the ground at สิบหก กิโลเมตรต่อวินาที โอ้โห ไม่ได้ต่อชั่วโมงด้วยนะ ต่อวินาทีนะครับ เอา calculator มาคูณเลยแล้วกันนะ สิบหก คูณ สามพันหกร้อย ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่เลย แล้วก็นี้นะครับ the impact is equivalent to three gigatons of ที เอ็น ที ก็คือเทียบเท่ากับ ที เอ็น ที สาม กิกะตันนะครับ นี่คือแค่ ห้าร้อย นะ More energy was released than a hurricane released in a day ถูกปล่อยพลังงานมากกว่า hurricane ในหนึ่งวัน โอ้โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วก็อู้อันนี้คืออะไรอ่ะ เก้าสิบ กิโลเมตร fireball นะครับ ก็คือโอ้อ๋อ เข้าใจแล้ว อันนี้คือเหมือนแบบแรงสั่นสะเทือนใช่ไหม ตรงเนี้ยคือโดนหนักมากนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือโดนได้รับผลกระทบแต่ก็ไม่มาก ถูกไหม เดี๋ยวเราลองเอาแบบช้าๆเลยนะ แบบเดินทางช้าๆ แต่ว่าก้อนใหญ่แบบ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ดีไหม ตกลงมาตรงๆ จะเกิดอะไรขึ้นที่บางพี เอาล่ะ นี่แน่ซิวเฮ้ย มันเบากว่าเดิมไหม มันเบากว่าเดิมไหม แต่คนตายพอๆกันนะ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า คนนะครับ แถวๆนี้นะ ก็คือ สองหมื่นแปด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า คนเนี่ย จะระเหยไปเลยเหรอ <laughs> ใช่ไหม จะระเหยเหลวแหลกไปเลยถูกไหมเอ่อ หลุมจะลึก สี่ร้อยเก้าสิบสอง เมตร น่าจะพอๆกับอันเดิมนะ แรงปะทะเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรต่อวินาทียังไม่ถึงกิโลนะ แรงระเบิดมากกว่านิวเคลียร์ทั้งหมดที่อยู่ในโลกจริงเหรอ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วคือ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า เนี่ย จะตายแบบบุ้มหายไปเลย แต่ว่าแรงระเบิดที่มหาศาลจริงๆนะครับทำให้เกิด shock wave หกแสนเก้าหมื่น หกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คน แสดงว่าแตกยับเหมือนกันนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตายอย่างแน่นอน อีกสักครั้งหนึ่งเอาแบบ แรงสุดใหญ่สุดทุกๆอย่างสุดหมดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ความแรง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ โลกกูแตกเลยมั้งเนี่ย ความใหญ่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เดี๋ยวเราลองเลือกแบบอะไรที่มันแบบหนักๆ คุณคิดว่าอะไรหนักสุด ผมเลือกเป็นโกแล้วกัน ผมไม่รู้หรอกว่ามันหนักหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ <laughs> เราก็เลือกไปที่บางพลีเหมือนเดิม บ้านเราอยู่บางพลีเรากดบางพลีไปเลย เอาละ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ลองมองขึ้นไปบนฟ้าสิครับ อาจจะมีใครเล่นเกมนี้อยู่ก็ได้ Launch Asteroid ไปเลย บูม โอ้โห โลกกูแตกไหมเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่า แตกหมด สิบหกล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ประชากรไทยนะครับ หายไปกับตา แวบหายไปเลยนะครับ คือตายทันที หลุมลึก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ <laughs> fireball ความกว้างของ fireball เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ยาวไปจนถึงประเทศพม่านะครับ ประเทศลาว แล้วก็กัมพูชาเวียดนามนะครับ โดนหมด มาเลเซียโดนไปครึ่งประเทศนะครับ โอ้โห คือประเทศไทยนี่คือหายไปเลยนะ นี่คือวงกลมรอบล้อมรอบประเทศไทยอยู่นะครับ หายเกลี้ยง แล้วก็นี่คือลูกไฟอย่างเดียวนะ นี่คือแบบแรงระเบิดที่มันมีไฟออกมาฟู่ ก็คือประเทศไทยนี่น่าจะ ประชากร น่าจะหายไปเกือบหมดนะครับ รวมถึง shockwave shockwave นี่กินระยะไกลไปจนถึงบังคลาเทศนะครับ แล้วก็อันนี้ประเทศอะไรวะ อันนี้ประเทศอะไรนะ กุยยัง น่าจะเป็นจีนหรือเปล่า น่าจะเป็นจีนนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน น่าจะเป็นจีนเหรอ แล้วก็ข้างล่างละมาเลมาแล้ว ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์อยู่ไหนวะ ฟิลิปปินส์อยู่นี่ โอ้โห ฟิลิปปินส์รอดนะ ไกลกันอยู่ แสดงว่าฟิลิปปินส์โชคดีนะเกือบและอินโดรอดนะครับ แล้วตรงนี้คืออะไร อันนี้คือแรงลม ห้า กิโลเมตรต่อวินาทีแบบ จะมีคนตายจากแรงลมขนาดนี้ เก้าสิบสี่ล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ด คนเลยเหรอ นี่คืออุกกาบาตนะครับ อุกกาบาตทอง คนไทยจะมีสิทธิ์รวยหรือเปล่า ไม่มีอย่างแน่นอน เพราะว่ามึงตาย <laughs> โอเคครับ เฮ้ย แต่ว่า แต่ว่าทำไม ลูกไฟ อ๋อ ลูกไฟ คนอยู่เชียงรายรอดจากลูกไฟ คนที่อยู่ฝางนะครับ รอดนะ เชียงแสนรอดนะครับ เอ่อ เวียง เวียงแขนเหรอ อืม เวียงแขน <laughs> ไม่ใช่ เอาละครับ งั้นเดี๋ยวเราจะพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากอุกกาบาตหรือจากใจบอสชูเองนะครับ และนี่คือเกม Asteroid Launcher นะครับ และก่อนหน้านี้ก็คือเกมวาดวงกลมนะครับ ทั้งสองเกมมาจากเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า neal.fun นะครับ ยังไงสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยเราก็ยังอยู่กับ neal.fun เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันดูซิว่า เอ้ย มีเกมอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ เว็บไซต์ neal.fun และเกมต่างๆนะครับ รวมถึงผมบอสชูต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย